การเงิน 5 นาทีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาเวิร์กช็อปนะฮะจากงานลงทุนนอก 2024 ในเวิร์กช็อปเนี่ยในงานมันก็จะมีเวิร์กช็อป 3 เรื่องด้วยการเรื่องBlitzscaling นะครับมีเรื่องของลงทุน Manology ซึ่งเป็นหลักการของคุณอัพซึ่งผมจะพูดวันนี้แล้วก็เรื่อง Contrarian Investing ดังนั้นวันนี้ 6 หลักการนะฮะที่ทางคุณอัพผู้ก่อตั้งลงทุนแมนเนี่ยใช้ในการคัดกรองหุ้นเกรด A บวกของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เราเห็นกันในรูปแล้วนะครับ คุณอัพเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 ด้านก็คือเป็น offensive กับ defensive เนาะต้องบอกว่าหลักการตรงนี้คุณอัพก็บอกว่าจริงๆมันเป็นหลักการที่เข้าใจได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยจริงๆแบบไม่ต้องเก่งก็คือแบบลองสังเกตจากรอบข้างอย่างเรามีอะไรบ้าง เราไปดูในฝั่ง offensive ก่อน ฝั่ง offensive เนี่ยเป็น global brand ไหมนะครับสเกลธุรกิจที่เราลงทุนเนี่ยเป็นหุ้นที่มีการแบบ ขยายธุรกิจได้ทั่วโลกไหมซึ่งเขาเนี่ยก็อธิบายว่าลองสังเกตตัว Meta Platform กับ BEC เนาะหุ้นช่อง 3 อย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าช่อง 3 ก็จะอยู่ในไทยอะไรแบบนี้นะครับ Meta ก็ไปทั่วโลก แล้วก็สเกลธุรกิจเนี่ย key สำคัญตรงเนี้ยมัน ยังเป็น fixed cost ไหมลองสังเกตเนาะ scalability เนี่ยก็คือบางทีบางธุรกิจเนี่ยเขาลงทุนจ่ายเงินเดือนไปมันก็ประมาณเดิมใช่ไหมถ้าเขาขยายธุรกิจแปลว่าเขาต้องจ่ายเงินมากขึ้นมานึกถึง 7-Eleven เปิดสาขาก็ต้องมีลงทุนมากขึ้นหรือเปล่าหรือจริงๆไม่ใช่เขาอาจจะเปิดแฟรนไชส์มีคนมาซื้อก็ได้ แล้วก็ เขาพบว่าธุรกิจเนี่ยที่มีแบบ สามารถขยายได้ขยายสาขาขยายธุรกิจได้แต่fixed cost มันยังอยู่เท่าเดิมแปลว่าอะไรแปลว่าบรรทัดรายได้คุณจะเพิ่มแต่บรรทัดในแง่ของค่าใช้จ่ายไม่ได้ขึ้นตามตรงเนี้ยจะพบว่าพวก margin ต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มทุกปีตรงนี้ผมชอบนะ scalability เนี่ยถือว่ามันไม่ได้ขึ้นแบบเป็น linear ในแง่ของต้นทุนแต่ว่ารายได้อย่างเติมซึ่งอันนี้เขาก็พูดถึงตัว Meta Platform ตัวที่ 3 ก็คือ business to business หรือว่า B2B นะครับส่วนผสมของรายได้เนี่ยในธุรกิจคือเราขายให้ ลูกค้ารายคนไหมหรือว่าขายในกลุ่มองค์กรจริงๆตัว Meta หรือว่า Microsoft เนี่ยตัวที่เขาเอายกตัวอย่างจะเป็นตัว Microsoft เพราะว่า Microsoft เนี่ยมันมี Windows ที่ไหนก็ใช้ Windows ซึ่งโอเคอาจจะมี Linux มี Mac บ้างแล้วแต่ว่า Windows เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้กันแบบหลายที่ทั่วโลกบ้างเพราะงั้นตรงส่วนเนี้ยเขาทำ Windows ออกมา 1 ชุด แล้วก็ Copy ขายทั่วโลกแบบเนี้ย B2B อย่างเงี้ยก็เป็นทั้งเรื่องของ scalability ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของแบบว่ามีองค์กรที่เป็นแบบมีเงินส่วนมากยอมจ่ายตรงส่วนนี้นะก็ Meta ก็ต้องบอกว่าน่าจะได้รายได้จากพวกธุรกิจที่มาโฆษณาเยอะแหละแต่พวกคนที่เล่น Facebook อย่างเราง่ายๆเงี้ยก็ไม่ได้แบบไปจ่ายเงินอะไรให้เขา แล้วก็มีอย่างบริษัทที่แบบอยากจะทำด้าน AI เนี่ยก็จะมาลงทุนเพื่อซื้อชิปจาก NVIDIA พวกนี้ก็จะแบบเป็นภาพของ B2B เอาเราไปดูฝั่ง Defensive กันบ้างนะครับในฝั่งของ Defensive เนี่ยเขาใช้คำว่ามีเครือข่ายท้องถิ่นตายตัวเลือกหายแต่ว่า Offensive เมื่อกี้ใช้คำว่าบุกโลกฟรีไม่มี limit บริษัท global ขยายทั่วโลกนะประมาณนี้อ่ะ defensive ตัวแรกครับ strong network effect network effect ตรงเนี้ยก็เหมือนกับว่าเขามีแบบฐานที่แข็งแกร่งอ่ะคือคนอื่นเข้ามาไม่ได้นะครับป้องกันคนอื่นเข้ามายากคือแบบ ถ้าแปลง่ายๆมุมหนึ่งก็เหมือนกับ บางคนอ่ะจะทำธุรกิจแข่งกันตรงเนี้ยก็ค่อนข้างยาก แต่ว่าเอาเป็นว่าเรื่อง network effect เนี่ยลองไปดูเรื่องของ bit scaling ของพี่แดมดูก็ได้ไปฟังในคลิปหุ้นหมีบอกดูอีกทีเพิ่มก็ได้ ตรงส่วนนี้เนี่ยน่าจะขยายความได้ดีขึ้นชัดเจนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ขยายความเรื่อง network effect อีกนิดนึงก็คือบริษัทท้องถิ่นอ่ะแข่งไม่ได้ คุณนึกภาพสิ คุณทำธุรกิจอันนึง เขายกตัวอย่างเป็น Netflix Netflix อ่านว่าไง <laughs> Netflix นะครับกับ BEC ก็คือทุกวันนี้ Netflix มันเข้ามาในชีวิตพวกเราอะขณะที่ถ้าเกิดเรายังดูช่อง 3 อยู่ BEC เนี่ยก็โดนแข่งขัน Netflix นี่คือไปทั่วโลกเลยอะไรแบบนี้นะแต่อย่างของในจีนก็จะมี iQIYI มีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมด แต่ว่าเอาเป็นว่าตัว Netflix เนี่ยก็คือมันไปทั่วแล้ว ส่วนสุดท้ายนะครับ อีกอันนึงก็คือตัว switching cost เมื่อกี้ตัวท้องถิ่นจะเป็นเรื่อง competitive เนี่ยเนาะแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือ switching cost อะไรที่ทำให้เรายอมที่จะเปลี่ยนใจเปลี่ยนแบรนด์ไหม คุณยอมที่จะเลิกใช้ Windows ไปใช้อย่างอื่นไหมคุณยอมที่จะเลิกเล่น Facebook เพื่อไปเล่นแอปอื่นไหม คนจ้างคุณให้แบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างอย่าง Microsoft หรือว่า Hermes พวกนี้ก็จะมีแบบแบรนด์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็ขึ้นราคาได้ด้วย เพราะคนก็ยังใช้อยู่ คุณจะขึ้นราคาได้เพราะว่าคุณมี switching cost ที่สูงเนี่ยนะครับเขาก็ในเวิร์กช็อปก็จะมีการเปรียบเทียบเอาหุ้นหลาย ๆ ตัวเข้ามาเนาะทั้ง Walmart Uber Amazon นะครับ Meta Microsoft Netflix เยอะมาก Tesla Hermes JP Morgan Visa Exxon Mobil Alphabet Apple ปรากฏว่าตัวที่ ผ่าน 6 เกณฑ์ตรงเนี้ยมี ได้ประมาณ 5-6 คะแนนเนี่ย พวก 5 คะแนนจะเป็น Airbnb Netflix Apple ส่วน 6 คะแนนเนี่ยจะเป็นอย่าง Amazon Meta Microsoft Google แล้วก็ Visa เพราะงั้นตรงเนี้ยลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ว่าถ้าเกิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะใช้ไอเดียง่าย ๆ เนี่ยลองเอาเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังตรงเนี้ยไป ใช้พิจารณาดู ถ้าเกิดอยากจะอ่านเรื่องตรงนี้ก็ไปดูสรุปของ part ตัวลงทุนนอกในส่วนของลงทุนแมโนโลจีได้ ผมสรุปไว้แล้วนะครับ ก็ไปดูในเพจได้เลยละกันนะครับยังไงขอบคุณที่ติดตามการเงิน 5 นาทีนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ